ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วงานตัวดำ วันนี้พามาเที่ยว เขาพระครับหนองบัวนครสวรรค์ครับ นี่ครับทางขึ้นนี่ขึ้นมาบนเขาแล้วพี่น้อง
ใส่เสื้อแขนยาวไหม
อ่านี่ครับมีเปครับ
พี่โด
นี่มีฤาษี
นี่เป็นเด็กสั่งเล่นไป
มา
ให้ลูกใส่เสื้อแขนยาว
ตามใจ
ใช่เปิดรถมา
นี่ครับเจออุปสรรคต้นไม้โค่นครับ เราก็เลย มีทางขึ้นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ยอดแดง นี่ครับ ระวังลื่นครับ ที่นี่ที่ท่องเที่ยวยังไม่ดังนะครับ พอดีก็
ให้ป้าฝน
เกิดอาการรก อยู่ที่ หนองบัวนครสวรรค์ครับ ขึ้นเขาครับพี่น้องเหนื่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หินมันเอียง เราก็เลยต้อง ถ้ามาเที่ยวกับพระนะครับ มันจะมีหินก้อนหนึ่ง เราก็ต้องช่วยกันแบบเอาค้ำ ไม่แน่ใจนะครับ ที่ของเก่าเขาค้ำแบบล้มหมดแล้วผุหมดแล้วครับ เราก็เลยแบบ ว่าจะ หาไม้ค้ำ นี่ครับพี่น้อง ค้ำอย่างเงี้ยพี่น้อง เหมือนเป็นสัญญาณว่าเราเคยมา ครับพี่น้อง แต่ก็เดินมาได้ครึ่งนะครับพี่น้อง เหนื่อยมาก รอยเขาข้ามไม่เต็มเลยครับ นี่ครับ หลักฐานยังอยู่ นี่ครับพี่น้อง เขาค้ำตรงนี้
ผมทำอย่างนี้เนี่ย
เราค้ำตรงนู้นโอเคครับ นี่ครับ อีกไม่ไกล แต่เหนื่อยมาก
เลี้ยวซ้ายแล้วเดินกลับไป
ไปครับพี่น้อง ครับนี่ครับขึ้นมาถึงก็ มีชิงช้า ยังไม่ถึงยอดเขาครับ มันจะมีหินแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วเราก็ขึ้นหินไป เขาว่ามีซอกหินซอกหนึ่งครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก ก้อนหินแคบๆน้อยๆอย่างเงี้ย ที่เราจะลอดตัวไปได้ครับคนหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบโลก็เข้าได้ครับ นี่ครับ ช่อง ช่องที่เขา ไม่รอดกันนะครับ เนี่ยครับ
เอ็งรอดไปได้เหรอ
รอดไปเขาจะรอดสองช่องนี้แหละครับพี่น้อง
พี่โด้งรอดตรงเนี้ยเหรอ
เออ
นี่
เนี่ยครับ
ไม่มีที่จับอะไรอ่ะ
ผม น้ำหนักแปดสิบโลจะเข้าได้เปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจพี่น้อง เดี๋ยวลองนะครับ
ออกไม่ได้เว้ย พ่อเลยรอดมาด้วย
เคยที่ นี่ครับ
ไอ้พระอยู่
บรรยากาศ
อยู่ตรงนี้
จริงๆเราก็ต้องขออภัยด้วยครับกล้องเป็นอะไรไม่รู้ขึ้นสูงแล้ว ไม่แจ่มครับ มัน ไม่แน่ใจครับ ข้างล่างนั่นเสียภูครับ เนี่ยครับพี่น้อง ยอดเขาแดงมีหินเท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 ินกันครับ มี รอดไปทางนี้ รอดไปทางนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปผมเจ๊ผู้เสียภูทีมงานตัวดำ ขอบคุณครับ